ฉันหลับไปนานไหม
ก็ไม่ได้นานมากนะ
ไม่ปลุกฉันเลย
บังเอิญจังเจอกันอีกแล้วนะ
ฉันรอนายอยู่นะ ทำไมหมดอีกแล้วเนี่ย
มือถือชาร์จแบตแล้ว งั้นคนจะชาร์จแบตหน่อยไหม
โชคดีที่มีนาย
เสียใจ ตอนที่สอบเข้ามหาลัยไม่ได้เรียนคณะกฎหมาย ถ้าตอนนั้นผมเรียนกฎหมายแล้วก็ คราวนี้คนที่ช่วยพี่ก็ไม่ใช่เขาแล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้นนายก็อาจจะไม่ใช่สีกงซีในตอนนี้นะ นายจะมีชีวิตที่ต่างออกไป อาจจะ ไม่ได้เจออินอี้เข่อก็ได้
ผมจะมีวิธีอื่นที่จะได้พบอินอี้เข่อ
วิธีอะไรเหรอ
ชาติหน้าค่อยบอกพี่นะ
<laughs> เอาล่ะ เลิกคิดฟุ้งซ่านได้แล้วนะ นี่ก็ดึกแล้ว รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ ประทับตาให้นาย บ๊ายบาย
คืนนี้ไม่กลับบ้านได้ไหมครับ
งั้นฉันอยู่เป็นเพื่อนอีก10 นาทีนะ
10 นาทีเหรอ
วันนี้ฉันมีอีกหลายเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จเลย คาดว่าต้องทำทั้งคืน
ก็ได้ งั้น10 นาทีนะ
นายไม่โกรธจริงๆเหรอ
ไม่โกรธครับ
แน่นะ
แน่
งั้นฉันกลับก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
The sky is sapphire, streets are golden, sunsets in my room. Like colors your hair, time stands still. I hold my breath as I take in the view. Words cannot begin to say my thoughts on you. I'll pay my heart for you. Your eyes tell the secrets of life. Your lips make me smile like a fool. Someday you'll realize you mean the world to me.
อีคา
In the portrait of you, the portrait of you.
เรากลับบ้านด้วยกันนะ
เกมมือถือฮวาฮวาเวิลด์เหรอ สุยกงซีนายทำเรื่องส่วนตัว
เขาไม่ได้ทำเรื่องส่วนตัวเขากำลังช่วยฉันอยู่
ช่วยพี่เหรอ
พี่มาได้ยังไงครับ
ฉันโทรหาแต่นายไม่รับนะสิ นี่
พี่จะมาเอาของของผมไปได้ยังไงครับ
ฉันโทรหาแต่นายไม่รับเองอะทำไมเล่า
พี่ระวังนะครับ
ฉันอยากดูแล้วมันจะ
เฮ้
นี่
ทำไมกันล่ะ
ยเดี๋ ยวก่อนนายโต้รุ่งเพื่อช่วยเขาตามหานายตลอดกลางดึก ถ้าฉันไม่รู้ว่าพวกนายเป็นพี่สาวกับน้องชายกันเนี่ยท่าทางแบบนี้มันทำให้เข้าใจผิดนะรู้ไหม
ฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ นี่แฟนฉันเอง
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมเล่ากลางดึกแบบนี้อย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้ได้ไหมเล่า <laughs>
ก่อนหน้านี้นายดูไม่ออกจริงๆเหรอ
ไม่หรอกครับคือผมอยากถามคำถามเดียวมันจะดูปัญญาอ่อนไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพวกนายสองคนทำไมถึง โอ้ยไม่สิคำถามนี้มันดูเหมือนจะปัญญาอ่อนเลย งั้นพวกนายสองคนทำไมถึงมันก็เหมือนเดิมนี่หว่า
ที่จริงแล้วพวกเรา คือว่า
ไม่ต้องพูดแล้วครับ ผมรู้แล้วว่าตอนนี้ผมควรจะทำยังไง กลับห้อง ไม่ใช่ละ ตอนนี้ผมควรออกจากบ้านไปเลยดีกว่า ไปแล้ว
เพื่อนนายเป็นอะไรไปเนี่ย
เมื่อกี้ทำไมพี่ถึง
นายอยากเปิดเผยมาตลอดไม่ใช่เหรอฉันก็สนับสนุนนายไงก็เริ่มจากเฉินมู่เซินก็แล้วกัน
วันนี้พี่หวานเกินไปหรือเปล่าครับ
ฉันโทรหานายนายก็ไม่รับคิดว่านายโกรธซะอีก
ผมโกรธครับ แล้วก็หึงด้วย
ไม่เอาอย่าโกรธเลยนะ
ผมล้อเล่นนะครับ
แล้วนายกำลังทำอะไรบอกมาตามตรง
พี่อยากรู้จริงๆเหรอครับ ที่จริงก็ไม่ได้มีอะไร ผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องกฎหมาย วันนี้ได้ไปเห็นฮวาฮวาเวิลด์กำลังหาศิลปินไปร่วมงานอยู่พอดีผมเลยคิดว่าอาจจะช่วยพี่หาข้อมูลจากทางด้านนี้แทนดีไหมเนี่ย
ใช้ความสามารถตัวเองเป็นจอมยุทธช่วยหญิงงามสินะ
ใช่แล้วครับในฐานะที่เป็นแฟนของพี่จะยอมแพ้ให้เขาได้ยังไงกัน
อ๋อ ไม่ใช่ว่าหมดแรงเหรอ
ได้ยินว่าพี่บอกว่าผมเป็นแฟนแรงก็กลับมาแล้ว เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บเลย
แล้วพี่บาดเจ็บตรงไหนบ้างครับบาดเจ็บที่อื่นอีกไหมครับ
ฉันไม่เป็นไร แค่หัวถลอกนิดหน่อย หมอบอกแล้วว่าไม่เป็นอะไรมาก
งั้นพี่นอนพักไหมครับผมพยุงเอง
กงซี หมอบอกแล้ว ว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรมาก
ผมไม่กล้าคิดเลยครับ ว่าถ้าผมเสียพี่ไปจะเป็นยังไง
ขอโทษนะกวงซี ฉันไม่ควรไปพบเขาคนเดียว วันหลังฉัน
ไม่มีวันหลังแล้วครับ ผมจะไม่ยอมให้พี่ไปเจออันตรายอีก
ฉันสัญญา ฉันสัญญานะ ฉันจะดูแลตัวเองให้ดี เพื่อนาย ฉันจะห่วงตัวเองให้มากๆ
ยังโอเคไหม
พอไหว เมื่อก่อนมักรู้สึกว่าบ้านคับแคบ พ่อก็คุมเข้ม อยากย้ายมาอยู่คนเดียวนานแล้วล่ะ เวลาคนในครอบครัวทะเลาะกัน ผ่านมาก็ผ่านไป คิดไม่ถึงว่า จะย้ายออกมาในสถานการณ์แบบนี้
ไม่ต้องทำเข้มแข็งขนาดนั้นหรอก อยากร้องก็ร้องออกมาเลย
กวงซี ฉันแค่คิดไม่ถึงว่าการที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง มันยากมากจริงๆ
ไม่ต้องกลัวนะ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เอง
ที่จริง เพื่อสิ่งนี้ต้องจ่ายค่าตอบแทนไปมาก แต่ยังดีที่มีนายอยู่ ขอบใจนะกวงซี
ทำไมพี่ร้องไห้ขี้แยจังเลยเนี่ย
ใช่ที่ไหนกันเล่า
หืม <laughs> ตอนนี้นะ พวกเราจะต้องแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งก่อน
อะไรเหรอ
อารมณ์ไงล่ะ
ฉันคิดว่า2 วันนี้เหมือนกำลังฝันอยู่เลย ความรู้สึกในตอนนี้น่ะ เหมือนว่าฉันเป็น เด็กที่อยู่ในวัยต่อต้าน ทำอะไรอย่างบ้าระห่ำ
ฟังให้ชัดนะคำพูดนี้ผมจะพูดแค่รอบเดียว พี่อย่ากลัวเด็ดขาด อย่าห่วงหน้าพะวงหลัง และอย่าทำตัวเองให้ลำบาก ถ้าพี่รู้สึกแย่ ผมจะพาพี่หนีไปทันทีเลย
ทั้งที่ฉันเป็นพี่แท้ๆ แต่หลายวันมานี้ถูกนายสอนตลอดเลย
เราตกลงกันแล้วนี่ อยู่ข้างนอกพี่เป็นผู้ใหญ่ อยู่กับผมให้พี่เป็นเด็ก <laughs> พี่เนี่ยต้องรื้อกระเบื้องหลังคาต้องโวยวายต้องไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆถึงจะแสดงให้เห็นว่าผมพิเศษขนาดไหน
ให้ฉันไปรื้อหลังคาไม่สนกฎเกณฑ์ทำตัวไร้เหตุผลนายก็ให้อภัยฉันเหรอ
ทำไมจะไม่อภัยล่ะ
เด็ดขาดขนาดนี้เลย
ความหมายผมคือตั้งแต่ตอนนี้ไปพี่จะไปไหนจะต้องรายงานผมตลอดเวลาโทรไป3 ครั้งถ้าไม่มีใครรับผมก็จะไปปรากฏตรงหน้าพี่เลย
มาสิ แบบนี้โอเคหรือยัง
นับว่า จริงใจดีมาก
แบบนี้ฉันก็จะอยู่ในสายตานายตลอด นายก็วางใจได้แล้ว กวงซี นายว่า พวกเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมะ
คำพูดนี้ของพี่ไม่ควรเป็นประโยคคำถามนะ พวกเราจะต้องดีขึ้นแน่นอน